ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุ ปางกู่ประภาชัยนะครับ บ้านดอนกู่ตำบลปางกู่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เรามาอยู่ที่โบราณสถานพระธาตุปางกู่นะครับ นี่คือสภาพของโบราณสถานในปัจจุบันนะครับ โบราณสถานก็จะปรากฏ ศิลาแลงนะครับ ก็เป็นศาสนสถานนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมที่ท่านผู้ชมได้เห็นตอนนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นนะตรงเนี้ยก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมที่เป็นศิลาแลงไม่ทราบว่าก่อสร้างใหม่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าศิลาแลงก็น่าจะเป็นสิ่งที่เดิมขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์กู่นะครับ องค์กู่ ปางกู่ประภาชัยนะครับ ของอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ บางท่านก็จะ สันนิษฐานว่าเป็นปราสาทในวัฒนธรรมขอมนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเห็นศิลาแลงจากปราสาทหินต่างๆ แล้วก็มาวิเคราะห์ตรงนี้ว่าเป็นปราสาทหินนะครับ ซึ่งในส่วนของผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นศาสนสถานในวัฒนธรรมของลาวล้านช้างนะครับ ซึ่งลาวล้านช้างเองก็มีการใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็นศิลาแลงในการก่อสร้างเช่นกันนะครับ ประกอบกับการเรียงหินนะครับท่านผู้ชมดู การเรียงหินก็จะแตกต่างจากวัฒนธรรมเขมรนะครับ หรือ วัฒนธรรมขอมนะครับศิลปะขอมวัฒนธรรมเขมรโบราณนะครับ เดี๋ยวใช้คำว่าเขมรไม่ได้ตอนนี้เกิดดราม่าโซเชียลกำลังรุนแรงนะครับ <laughs> นะครับก้อนศิลาแลงที่นำมาใช้ก็จะมีขนาดที่แตกต่างจาก ปราสาทต่างๆใน อีสานใต้นะครับ จังหวัดต่างๆในอีสานใต้นะครับเนี่ย ตรงฐานนะครับ สังเกตดูตรงฐานผมเพิ่งมาเห็นตรงนี้ที่มาดูสถานที่จริงนะครับ ฐานค่อนข้างที่จะก่อสร้างเป็นรูปร่างลักษณะที่เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยของในส่วนของเรือนธาตุนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงธาตุก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นช่องต่างๆ ทั้ง4ทิศนะครับ แต่ว่าด้านทิศตะวันตกซึ่งเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีร่องรอยการเจาะทะลุเข้าไป ไม่ทราบว่าเดิมอาจจะเป็น พระธาตุที่เป็นทึบหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าปัจจุบันมีการขุดแล้วก็เป็นรอยเจาะเข้าไปนะครับ ในส่วนของด้านบนขององค์พระธาตุนะครับ ก็ได้หักพังลงมาตรงนี้นะฮะ นี่ เป็นธาตุที่แปลกกว่าที่อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างก็ดีหรือว่าการ ขึ้นรูปของสถาปัตยกรรมก็มีความแปลกกว่าสถานที่อื่นๆนะครับ มีสุนัขหลายตัว <laughs> กลัวมันไล่นะครับ ไปด้านกลับด้านเดิมดีกว่านะครับ วัสดุนะครับก็แปลกกว่าธาตุในวัฒนธรรม ลาวล้านช้างสถานที่อื่นๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่มีเลยนะครับ ในส่วนของ โบราณสถานหลาย ๆ ที่ในพื้นที่ของไล่ตั้งแต่อำเภอหนองหานนะครับ พื้นที่ของ ส่วนมากในอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีไล่ลงมานะครับ รวมไปจนถึงไล่ไปจนถึงพระธาตุบางพวนหรือว่าแถบๆบริเวณนี้ นิยมที่จะใช้ศิลาแลงมาเป็นส่วนในการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นธาตุหรือตัวสิมที่หรือที่เรียกว่าอุโบสถก็ดีนะครับ ก็จะนิยมนำศิลาแลงมาใช้นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะบอกว่าถ้าเห็นศิลาแลงแล้วจะเป็นปราสาทเขมรเสมอไปนะครับ เพราะว่าลาวก็ใช้ศิลาแลงในการก่อสร้างเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยของการเจาะเข้าไปนะครับ ไม่ทราบว่าผมว่าเดิมอดีตน่าจะ เหมือนทั้งสี่ทิศนั่นแหละครับ <coughs> ก็คือว่า เป็นแค่ซุ้มเล็กๆ ประจำสี่ทิศแต่ว่าอาจจะมีร่องรอยการขุดเจาะในช่วงเวลาต่อมาที่อาจจะ ศาสนสถานแห่งนี้ร้างไปนะครับ แล้วก็มีการมาขุดค้นหาสิ่งของโบราณนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะหักพังทลายลงมานะครับ เป็นธาตุในกลุ่มลาวที่ผมคิดว่าแปลกกว่าที่อื่นอยู่นะ ดูตรงนี้ในส่วนของตรงนี้ครับ ที่เป็นฐานก็จะเป็นวงกลมนะครับ ต่อขึ้นมาก็จะเป็นองค์เรือนธาตุก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ซุ้มจรนำทั้งสี่ทิศนะครับ ในส่วนของด้านบนได้หักพังลงมา ด้านหน้าก็จะเป็นศาลนะครับ ซึ่งเป็นศาลที่ ชาวบ้านได้ร่วมใจกันก่อสร้างขึ้นมาในสมัยยุคหลังลงมานะครับ ศาสนสถานตรงนี้นะครับ อยู่กลางป่าเลยนะครับ ปัจจุบันมี น <laughs> กยุงด้วยทางวัดน่าจะเลี้ยงนะครับ ได้ยินแต่เสียงมีมนต์ขลังมาก นะ นี่นะครับ อันนี้วันนี้เราพามาชมที่วัดพระธาตุปางกูนะครับ บ้านดอนกูตำบลปางกูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งเป็น โบราณสถานในวัฒนธรรมลาวล้านช้างนะครับ ซึ่งมีไม่กี่แห่งในจังหวัดนะครับ ที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นโบราณสถานที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็จะเจอที่เป็นวัดพระธาตุบางพวนนะแบบนี้ที่ ก่อฐานนะครับก่อฐานแล้วก็เป็นซุ้มเป็นอะไรที่เป็นเรือนธาตุแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นแหล่งอื่นๆได้หักพังลงมานะครับ หรือไม่ก็นิยมสร้างด้วยอิฐเป็นเสียส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ผมก็จะขอเดินทางต่อไปอีกหลายที่นะครับ จะเป็นที่ไหนนั้นเราจะติดตามในช่วงต่อไปนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ